แอะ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  มาดิ มา เดี๋ยวละ
อย่าเล่นแห้งเนี่ยอย่าเล่นแห้งเนี่ย
โดนสองมือโดนสองมือ เอ้า ขามันต้องขาให้กว้างมันจะหลบหลีกได้ อะไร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 เอาเลยใช้ตีนเหรอ เฮ้ยห้ามใช้ตีนดิ เดี๋ยวโดนไข่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยนี่น้ำมวยไม่พอหรอ
กรรมการกรรมการเร็ว
เร็ว
อย่าไปอย่างว่า
อาจารย์เลยเบาๆเลย
เบาได้ ท่าน้ำมันกุยแน่อยู่ ใครทำกูแรงกูแรงคืนนะเอา แรงอัตโนมัติอ่ะ
ก็ตีต่อยเบา
กูก็ต่อยเบาอยู่แล้ว ใครแรงกูก็แรงขึ้น มายืด
อาจารย์ต่อยแห้ง
บัวเร็ว นี่คนแล่น
บอกให้ด้วยหน่อย
อาจารย์จะต่อยแห้งเหรอต่อย
น้อง น้องแล้วคนนึงมึงเหลือทั้งมึงเลย ต่อยกูไอ้ต่อยเลยมา ต่อยเลย เออ เดี๋ยวกูเป็นนี่ให้มา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงนะ
ใต้ถึงน้ำกู
เดือดไหม
บ่ ยิบน้ำตาไหลเลยเหี้ย
มึงต่อยกูแรงเนี่ยกูวันนั้น ก็เบาเลย
อาพี่ต่อยเขาแห้งก่อน
น้ำตาแตก เหลือแต่มึงเลยมา มาสามลูกหนึ่งเลยมา
เดี๋ยวคอหัก
ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลว่ะ ไม่ได้ห้องไหนดิ แต่น้ำตาไหลเลย
ตาแดง อันนี้ของจริง เหลือแต่มึงเลยมา
<laughs>
โอ้ ยปวดมือ
อะไรปวดมืออะไรอีก
ปวดมือ
โอ้ยนิดเดียว พวกพี่มึงก็สปอยเลย
กูน่ะเจ็บของแท้ มันหันไปด้านนี้ไปไหนกัน
ฮะ
ให้มันเสียว
เดี๋ยวไป
เอามาต่อยกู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 เป็นนี่ให้มา
รอท่านต่อย
ต่อย กูต่อยอยู่แต่กูต่อยแบบทำท่าไม่โดนเหมือนในหนังอะ ทำท่าแล้วมันก็หลบ มันก็หลบอะเออ
แต่ต่อยมือเดียว
เออ
แย่แมงบ่จังสัตว์
แล้วก็หลบ มึงก็หลบมึงหนีดิขามึงอะทำกว้าง
บกล้ามึงจะไปหันโตกันเออ
มึงทำกว้างเพราะอะไร มันจะหลบง่าย
<laughs> เอา
ตายละ
กะต่อยใครเลยกะ กะต่อยใครมาเลย
ต่อยวะ มึงกับมาต่อยเนาะ
<laughs>
ต่อยต่อยต่อยหน้ากู
เย็บเย็บเย็บ
ต่อยต่อยต่อยอีกแรงขอต่อยเลย
กะกะซูโม่
แย่ว่ะเออต่อยมึง
ต่อยเหี้ยอะไรทุบ
<laughs>
กรรมการลูก
ลบทันลบทัน
มา
กูโดนต่อยอีก
กรรมการกรรมการกันหนึ่งสองสามเลย ไม่
ไม่หลบอย่างเดียว
อากาศขอต่อยมันลุ้นอย่างเดียวเลย
กูมากาแล้วว่ะ
ไม่ออก เออไม่ออก
โมโหในกล่องเงี้ยบอกไอ้
ไอ้ยังไม่ออก
ไอ้เหี้ย เอา ดักเดหน่อยเนาะ
กูกาเลย
ฮะ
พอพอพอกันพอเอาอีก เอ้ยเอ้ยยืดยืดต่อยเลย มึงมากระโดดทับเลยวะกะกระโดดทับ นั่งทับ
อีบอย
เห็นกดมัวนะ กระโดด กระโดดคือเนาะ บดแห้งเนาะ
ใครล่ะใครล่ะ
ไม่กิน
กินอะไรยัง
กินอะไรครับกินอะไรครับ
เก่งในสีสีสี
กินอะไรสีใคร
เก่งในมีเส้นเส้นเส้นน้ำน้ำ กางเกงในถ้ามีเส้นผมติดน้ำ
ไป
เว้ย
เอาตายเลย
เจ็บ
อือ
การห่อที่ปากเกี่ยว
โอ้ย นี่นะแม่ที่กัน
พอยัง
ไป